สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามีนะครับรุ่นนะครับนี่นะครับ เป็นเจ้าสัวเหนือดวงนะครับสองแผ่นดินนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ พุทธาภิเษกเมื่อปีที่แล้วครับพี่นะฮะกับ แปดสิบแปด เกจิคณาจารย์เสกวันที่ แปด เดือนแปดฮะเจ้าสัวเหนือดวงครับนี่ฮะตรงนี้คือลายมือหลวงปู่นะพี่นะ บอกเลยครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมมากๆพี่นะครับนะในเมื่อปีที่แล้วนะครับ วันนี้สำหรับพี่ท่านใดนะครับที่นะฮะ มาเก็บหลวงปู่ช้านะครับ มาเก็บหลวงปู่ช้า วันนี้ผมมีมาแบ่งปันให้พี่นะครับ โปรดติดตามนะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นห้ามพลาดนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นห้ามพลาดนะครับ วันนี้นะครับนะ มาเลือกชมกันพี่ชายนะครับ มาเลือกชมกันนะครับนะ ว่าถูกใจรายการไหนกันบ้างนะครับนะ กับเจ้าสัวเหนือดวงครับ ต่อมาฮะมาเริ่มจากรายการแรกกันเลยฮะ รายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการที่หนึ่งครับ ผมขอเป็นรายการนี้ฮะ นี่ฮะ มาเป็นพิมพ์จัมโบ้เลยนะครับ มาเป็นพิมพ์จัมโบ้กันนะครับ นี่ฮะ เลข code number นะครับ หมายเลขนะฮะ สามสามศูนย์นะครับนะ ต้องไปลุ้นอะไรพี่นะ วันนี้น้องคัดมาให้นะครับ เลข code number สามสามศูนย์ครับองค์แรกนะ องค์นี้แบ่งปันพี่นะฮะที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ หายากนะพี่นะ รายการหน้ากากหายากนะครับ ถ้าใครลุ้นจะจะถ้าใครลุ้นอยู่ตอนตอนที่ทันนะครับ พี่จะรู้เลยว่านะรายการหน้ากากจะเป็นรายการอีกหนึ่งรายการที่หายากฮะ รายการที่สองเลข code number นะครับ หมายเลขสี่ศูนย์เก้าครับ สี่ศูนย์เก้าครับ รายการที่สองฮะ นี่ฮะ ตอนนั้นร้อนแรงมากๆพี่นะสามร้อยบาทเหมือนกันพี่นะครับ จับคู่องค์ไหนเดี๋ยวพิเศษให้พี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สามอะ รายการที่สามเลข code number นะครับ หมายเลขนะฮะหนึ่งหนึ่งเจ็ดฮะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดฮะรายการที่สามนะครับนี่ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปครับเป็นรายการที่สี่ รุ่นนี้นะครับหนึ่งหนึ่งลุ้นนะฮะจะลุ้นสามพิมพ์เลยนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่ห้าสี่นะฮะ รายการที่สี่เป็นพิมพ์กลางครับนะเขาเรียกว่าพิมพ์ปลดหนี้นะครับ เลข code number นะครับ หมายเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะ นะฮะหนึ่งเจ็ดเจ็ดพิมพ์ปลดหนี้หรือมหาเสน่ห์นะพี่นะเนี่ย เนี่ย รายการนี้นะครับ แบ่งปันให้พี่นะครับที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทนะพี่ดูลายมือปู่นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปครับเป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้าเลข code number นะครับ หมายเลขสี่สิบห้า นะฮะรายการที่ห้าหมายเลข code number สี่สิบห้าครับนี่ฮะ สวยๆนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่หกครับ รายการที่หกเลข code number นะครับสามสี่ศูนย์นะครับ สามสี่ศูนย์นะครับรายการที่หกนะครับสามสี่ศูนย์นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับนะมาเป็นแบบธรรมดากันบ้างนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับมาเป็นเนื้อคำข้าวสามร้อยห้าสิบเกจิคณาจารย์นะฮะ เนื้อคำข้าวสามร้อยห้าสิบเกจิคณาจารย์ครับเลข code number หมายเลขหนึ่งสองหกนะฮะไม่ใช่นี้ไม่ใช่แบบนี้คือคำข้าวที่หลุดไปพี่นะ นี่ฮะเป็นผงคำข้าวนะครับนี่เห็นไหม นี่ฮะรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะฮะรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดมาเป็นเนื้อผงจินดามณีครับเลข code number นะครับหมายเลขสามแปดสี่ครับเนื้อผงจินดามณีองค์นี้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเนื้อผงจินดามณีนะ นี่ฮะ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้ามาเป็นเนื้อมวลสารจากภูเขาควายประเทศลาวครับ เลข code number หมายเลขเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ นะฮะเนื้อว่านภูเขาควายครับองค์นี้นะฮะ นี่ฮะ เนื้อว่านภูเขาควายพิมพ์ใหญ่ครับพิมพ์จัมโบ้นะครับรายการนี้แบ่งปันนะครับที่สองร้อยยี่สิบบาท นะฮะ สองร้อยยี่สิบบาทนะพี่นะรายการที่เก้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะฮะเป็นรายการที่สิบ <coughs> รายการที่เก็บนะรายการที่จะเก็บอย่างดีครับเพราะ ตะกรุดเงินหายากมากพี่ ตะกรุดเงินหายากมากพี่นะรายการนี้นะฮะกับเนื้อผงนี่ ขาวพุทธคุณนะครับตะกรุดเงินแท้นะฮะ นี่ฮะรายการพิเศษจะเป็นตะกรุดอย่างนี้เลยเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบสามรวมกันจะแปดครับนี่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการที่นะฮะรายการที่สิบนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ <coughs> ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการเดียวกันนะพี่นะรายการนี้ตะกรุดเงินเหมือนกันเลข code number หมายเลขเก้าศูนย์นะครับรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทเหมือนกันนะพี่นะสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะพี่นะรายการที่สิบเอ็ดนะครับนี่สวยเลยนะครับต่อมารายการที่สิบสองมาเป็นเนื้อว่านภูเขาควายครับ รายการที่สิบสองเป็นเนื้อว่านภูเขาควายครับนี่ ตะกรุดเงินครับนี่ฮะ รายการหายากๆพี่ชายเลข code number เลขสามเอ็ดฮะ ภูเขาควายครับนะรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาท นะครับเนื้อว่านภูเขาควายไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสามครับนะอยู่เนื้อว่านภูเขาควายครับนี่ดูแพ็คไว้ยังดีเลยพี่ผมซีลไว้ให้ยังดีครับนี่ นะรายการที่สิบสามครับรายการนี้ได้โค้ดเบอร์หมายเลขเก้าสิบสองครับนี่นะครับรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่นะรายการที่สิบสาม ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่กันเนื้อว่านภูเขาควายนะครับนะเลือกได้เลยนะที่สวยๆนะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับนี่ เลขโค้ดเบอร์ห้าสิบสองครับองค์นี้นะครับเนื้อว่านภูเขาควายและกุดเกินแท้นะครับนะรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะฮะ นะครับแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์เนี่ยฮะเป็นพิธีที่ใหญ่สุดจากเมื่อปีที่แล้วนะพี่นะ นะฮะต่อมาครับมาเป็นพิมพ์กลางฮะ เนี่ยฮะพิมพ์กลางครับนะเนื้อว่านภูเขาควายพิมพ์กลางครับรายการที่สิบห้า นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดหรือเปล่าพี่นะนี่ นะครับเจ็ดสิบเจ็ดหรือเปล่านะ รายการนี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่สามร้อยบาท นะฮะสามร้อยบาทนะนี่ฮะรายการที่สิบห้านะครับต่อมารายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกเลขโค้ดเบอร์เก้าศูนย์ รายการที่สิบหกเลขโค้ดเบอร์เก้าศูนย์ครับรายการนี้ก็สามร้อยบาท รายการนี้ก็สามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับใครชอบรุ่นเก่าครับห้ามพลาดรุ่นนี้นะครับนี่ฮะรายการที่สิบหกนะครับสามร้อยบาท ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะ ต่อมาเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดจะมาเป็นพิมพ์เล็กนะฮะ สิบเจ็ดจะมาเป็นพิมพ์เล็กครับ เนื้อว่านภูเขาควายครับเลขโค้ด number นะครับหมายเลขแปดสองเจ็ดฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับรายการที่สิบเจ็ดฮะ ต่อมารายการที่สิบแปดครับ รายการที่แปดรายการที่เป็นเนื้อคำข้าวครับเนี่ย เนื้อคำข้าวครับพี่นี่ฮะ นะครับรายการที่สิบแปดนะครับนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับนี่รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านะครับเป็นเนื้อจินดามณีครับพี่นะเลขโค้ดเบอร์สองแปดเก้าครับนะครับสองแปดเก้านะรายการนี้เนื้อจินดามณีนะครับสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ รายการที่สิบเก้า สองร้อยสี่สิบบาทนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบครับ รายการยี่สิบรายการนี้นะครับนี่ เลข code number นะครับหมายเลขเก้าสองห้าครับ เนื้อว่านภูเขาควายนะครับนะรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมารายการยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเนื้อขาวคำข้าวครับ รายการยี่สิบเอ็ดเนื้อขาวคำข้าวพี่เลข code number หมายเลขเจ็ดสิบเก้าครับ รายการนี้ก็สองร้อยบาทนะครับรายการนี้ก็สองร้อยบาทนะครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสองครับ รายการยี่สิบสองก็เนื้อจินดามณีครับนะ เลข code number นะครับนะหนึ่งเจ็ดหกนะครับ รายการนี้ก็เอาไปครับพี่ชายนะครับแบ่งปันให้นะครับรายการยี่สิบสองนะครับสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ สองร้อยสี่สิบบาทนะครับพี่ชายนะครับนี่ สวยๆนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ยี่สิบสามครับ รายการยี่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อขาวคำข้าวครับพี่ นะฮะ ดูข้าวเต็มเลยพี่นะ นี่ฮะรายการที่การยี่สิบสามก็เอาไปร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะครับ ต่อมารายการยี่สิบสี่ครับรายการสุดท้ายครับ เลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งเก้าครับรายการนี้ก็เอาไปพี่ชายนะครับ ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ นะครับสำหรับนี้ก็มีแบ่งปันที่พี่นะครับยี่สิบ สี่รายการนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับทักมาได้เลยนะพี่นี่นะนะฮะสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ